สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของความรักที่ไม่ชัดเจนทำไมความรักของเราคบกันมานานแล้ว เขาไม่ให้สถานะและไม่ชัดเจนสักที และเขาจะให้ความชัดเจนกับเราหรือเปล่า เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะ ให้ดูไว้เป็น guideline กับชีวิตแล้วกัน โอเคไหมอ่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักที่ผ่านมารักของคุณเป็นรักแบบไหน เจอเจอเรื่องราวความรัก story เรื่องรักของคุณเป็นอย่างไร มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมา มาดูซิว่ารักของคุณเป็นแบบไหนอยู่ เบรกพักแล้วเหรอคะ ความรักที่เบรกพักหยุดนิ่ง มันจบแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมมันมี The Death สี่ดาบ The Death จบเพราะอะไรจบเพราะเงิน จบเพราะผลประโยชน์ จบเพราะว่า อ้อ The Devil เลย รักเขาแต่ใครบางคนในที่นี้มีเจ้าของอยู่แล้วคะ ในรักครั้งนี้ไม่ได้มีเราแค่สองคนเท่านั้นอ่ะไปดูเขาคนนั้นของคุณก่อน ไปดูเขาคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีพิจิกนะ พิจิก ดินพฤษภกันย์มังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อ่า สิงห์ สิงห์ แล้วก็ อ่ะ โอเค ไพ่สลับกันได้ในการอ่านนะคะ เป็นการ คือดวงเนี้ยไม่ใช่ของคุณหรอก <laughs> โอเคไหมอ่ะ ไพ่เป็นแรกของคุณความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นรักสามเศร้าไหมรักซ้อนรักต้องห้าม รักเขาแต่เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือคุณกันแน่ที่มีตัวเลือกดินพฤษภกันย์มังกร อาจารย์มองไม่ออกว่ามันเหมือนสถานการณ์รักครั้งนี้มันเหมือนอาจารย์มองว่ามันมีความรักความผูกพันความหลงไหลค่ะ ความหลงไหล บางคนหลงกันมากกว่าความรักหรือความต้องการ บางคนเนี่ยมันมีการ support กันในเรื่องของเงิน เรื่องของความสุขเอ่อเรื่องของกิเลสตัณหาอะไรอย่างเงี้ย มันมีตรงนั้นร่วมด้วย เป็นความสัมพันธ์ลับๆที่บอกใครไม่ได้ด้วยแหละ ในความรักครั้งนี้คุณมองว่าในความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็มกับเราเลย มันเหมือนดูดูแล้วเรารักเขาแต่เขาไม่ได้ทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจให้กับเราเลย เราอาจจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกที่จะอยู่ตรงนี้หรือเลือกที่จะจบ แต่บางคนอ่ะมันจบแล้วจบอีกนะ ถ้าตอนนี้ได้เบรกพักหยุดนิ่งกัน มันมีการจบแล้วก็กลับวนกลับมา มันมีการจบแล้วก็วนกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักที่บอกใครไม่ได้ค่ะ เป็นรักซ้อนด้วย หรือว่าจิตใจของคุณอาจจะหวั่นไหว อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดนะ ดินอาจจะเป็นคนคิดเยอะ ไม่ค่อยพูด ในความต้องการความปรารถนาแต่เจ็บไปแหละ ดูเด็ดดู The Death มาตรงเนี้ยมันเป็นความเจ็บ เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจ อาจารย์จะปิดเสียงก่อน ปิดตรงไหนเนาะเดี๋ยวนะ คือเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจของคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เป็นความทุกข์อะแต่คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย ใครบางคนที่อยู่ในที่นี้ต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก เหมือนอดทน บางคนเข้าไปอยู่ในรักที่เราไม่รู้ว่าเขามีคนอื่น หรือว่ารักที่รู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของก็กระโจนลงไป คิดว่าความสัมพันธ์มันจะดีแต่มันไม่ work นะมันไม่ work หรือในความสัมพันธ์นี้เราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาเร็วเกินไป จนไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอเขา เขากับคุณเนี่ยเป็นการไปไปกลับๆกันหลายครั้งหลายรอบแล้วนะ อืมแล้วรักเนี่ยต้องใช้ความอดทนเหมือนเราอดทนกับสิ่งที่เขาทำบางทีเขาก็ไม่ทำอะไรเลย หรือเราไม่ทำอะไรเลย เราคิดเองเราคิดเองเราไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้อะไรตรงจุดนั้นแต่เราพยายามหาวิธีแก้หาทางแก้เพื่อให้ความรักนี้อยู่แต่นานวันแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ห่างกันสักพักเถอะเรารู้สึกถึงการห่างการจบ บางคนจบเลยนะแต่บางคนห่างเขาไม่ได้ตัดสินใจอะไรเขาไม่ได้อธิบายอะไรบอกอะไรแก่คุณทั้งนั้นโอเคไหมอ่ะมาดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงไม่ชัดเจนแล้วมันจะชัดเจนได้ไหมเหตุผลอะไรที่เขาไม่ชัดเจนกับเราคะ เด่นพฤษภกันมังกร คุณหรือคุณก็ได้ที่เป็นคนที่ไม่ชัดเจนกับเขาอาจจะไม่ได้เป็นเขาไพ่สลับกันได้ในการอ่าน ดูซิว่าทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณคะ Strength คุณอาจจะดีลกับสิ่งเพราะเขามีครอบครัวไงหรือเพราะคุณมีครอบครัวไงมันชัดเจนไม่ได้มันเลือกไม่ได้ ยังไงเสียเขาก็ต้องเลือกคนของเขาใช่เขามีคนที่เขาเขามีคนที่เป็นที่หนึ่งในใจของเขาอยู่แล้ว อืม ใช่เราอยู่ในความรักที่มันเป็นเดอะมูนอ่ะมันเป็นรักก็ไม่ได้เลิกก็ไม่ได้ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตร่วมกันเออ ชัดเจนได้ไหมล่ะเขาจะชัดเจนกับคุณไหมไม่ค่ะชัดเจนไม่ได้ค่ะชัดเจนบ้านแตกแน่เลยค่ะความรักครั้งนี้มีทั้งปัญหาอุปสรรคมีคู่แข่งคู่แข่งอาจจะเป็นคนของเขาเราไม่สามารถไปแทนที่ใครได้อารมณ์นี้อ่ะ ไหนล่ะปัญหาทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนล่ะเพราะอะไร เพราะอะไรเขาให้สถานะแค่ไปได้เรื่อยๆค่ะจริงๆไปได้แบบเรื่อยๆคอมมิกการวางก็เจอไม่วางก็ไม่เจอเพราะอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไม่ได้เพราะใครบางคนติดภาระผูกพันนั่นแหละยังไงก็ชัดเจนไม่ได้ อืมแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงในอนาคตล่ะคะ มันชัดเจนไม่ได้ติดปัญหา แล้วจะทำยังไงต่อ The Lover ความรักที่เราก็รู้แหละ บางทีเราก็รู้แต่เราใจไม่แข็งพอ บางคนไปไปกลับๆกันหลายครั้งหลายรอบแล้วด้วยบางคนเลิกแบบอาจจะบอกรักบอกเลิกแล้วก็ไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปแล้วก็กลับในความสัมพันธ์นี้ แต่ใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ดิน เพราะว่าอาจารย์มองเห็นคุณเนี่ยเป็นคนดินเป็นธาตุที่นิ่งสุขุมไม่พูดไม่จาไม่เหมือนเย็นชาดินเป็นคนที่แบบนั้นจริงๆพูดน้อยพูดน้อยแต่คิดเยอะ คิดหลายอย่างคิดหนักคิดคิดเยอะมากอ่ะดินเป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นต่อให้คุณต้องการหรือไม่ต้องการอะไรคุณก็จะนิ่งคุณเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวหรือไม่ต้องการบอกบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกไป ต่อให้เราจะก้ำกลืนฝืนทนยังไงฉันก็จะเงียบ นั่นคือดิน มันจะเป็นยังไงต่อไปเหรอคุณเลิกกันกี่ครั้งแล้วตอบอาจารย์ใต้เมนด้วย คุณเลิกกันกี่ครั้งบอกรักกันกี่ครั้งบอกเลิกกันกี่ครั้งแล้วกลับมากี่ครั้งแล้วคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เราเราอาจจะนิ่งแต่เขาอาจจะง้อแต่เราก็ยอมยอมที่จะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนมีอะไรผูกติดผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่มันเป็นความเบื่อที่เราจะต้องทะเลาะกันกับปัญหาเดิมๆซึ่งปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่ได้ถึงเวลาแล้วไหมที่เราสองคนเป็นได้แค่กัลยาณมิตรบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปด้วยล่ะ นะจ๊ะอืม บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนถาวรความสัมพันธ์ที่จับต้องได้เช่นความรักดีๆแล้วก็มี commitment การแต่งงานร่วมกันในบั้นปลายแต่ว่าคุณมองถึงความสัมพันธ์นี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยจะบอกว่าความรักคือคุณอาจจะเคยเคย commit กันและเคยบอกว่าเราเรามีความฝันร่วมกันจะแต่งงานอยู่กินจะไปกันยาวๆแต่ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้เพราะใครคนหนึ่งไม่ได้ชัดเจนกับเราเลยให้ความสัมพันธ์เราเป็นแค่ อยากคุยก็คุยอะไม่อยากคุยก็ไม่คุยความสัมพันธ์แบบนี้มีคนหนึ่งที่เจ็บมากกับความสัมพันธ์นี้ แล้วมันไปไม่ได้สิ เอาใหม่สิ The Chariot รักทางไกลด้วยค่ะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักที่ไปไปกับกับรักเพราะพรหมลิขิตใช่ได้แต่รอค่ะได้แต่รอกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงได้แต่เสียใจเสียดายได้บางคนกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัว The Devil ดินหรือคุณเองที่มีครอบครัวแล้วหรือคุณเองที่มีตัวจริงอยู่แล้วใครในที่นี้มีตัวจริงค่ะไพ่สลับกันได้ในความรู้สึกของคุณถ้าอาจารย์อ่านแล้วไม่ใช่คุณนั่นคือไพ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือให้บางคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะต้องการการ support เช่นเงินเช่น support ในเรื่องของการงาน support ในเรื่องของใจ support ในฐานะเงิน มองถึงความสัมพันธ์ที่มีเงินเป็นองค์ประกอบหรือการ support ผลประโยชน์มันไม่ได้มาจากความรักที่ถ่องแท้ในใจค่ะเป็นความลุ่มหลงไพ่แบบนี้เป็นไพ่ของกิเลสตัณหาพาไปความรุ่มหลงความชอบความต้องการความอยากได้ อะไรอย่างเงี้ย รักนี้มีกรรมค่ะ บางคนอยากจะจบแหละ แต่มันเหมือนว่ารู้สึกว่าถ้าเราจบแล้วเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ถ้าเราจบแล้วเราเราทนไม่ได้ มันมีใครในที่นี้อารมณ์เปราะบางและอ่อนไหวมากๆ ทำได้แค่อย่างเดียว ทำได้แค่นิ่ง นิ่ง นิ่ง แล้วก็นิ่ง อารมณ์นี้ นะจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ อ่า อ่า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ